สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบสอง ตุลา สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีครั้งที่หนึ่งนะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท สามสิบสอง สตางค์ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ และสปอตโกล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เช้านี้เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ดอลลาร์นะคะ และทองคำโลกนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสามจุดแปดเจ็ดสาม ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองสี่สอง ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง แล้วก็หนึ่งบาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ขึ้นอยู่กับลายแล้วก็น้ำหนักของทองแต่ละรุ่นแต่ละประเภทนะคะ ดูในส่วนของราคาทองออสซิลิสแล้วก็ฮั่วเซ่งเฮงกันต่อนะคะ